สวัสดีครับผมหมอเบนซ์นวดดึงดัดกระดูกอุบลตอบคำถามคุณพี่ท่านหนึ่งบอกว่าพ่อเป็นกระดูกสันหลังเคลื่อนต้องใช้เงินรักษาเยอะไหมคะ คือการรักษาของเรานะครับเราจะคิดเป็นครั้งครั้งหนึ่งอยู่ที่ประมาณ สองพัน บาทบวกลบค่ายาไม่เกินสามร้อยบาททำประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับขั้นตอนการรักษาของเราก็จะมีการกรอกเลือดกรอกโลหิตเจาะเอาเลือดเสียออกอบโคมไฟร้อนนวดกดจุดคลายกล้ามเนื้อนวดรักษานวดแก้อาการนวดดึงดัดกระดูกปรับสมดุลร่างกายสักยาสักน้ำมันทั้งหมดนี้ทำประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งค่ารักษาอยู่ที่ประมาณ สองพัน บาทขึ้นกับว่าอาการหนักเบาว่าจะต้องรักษากี่ครั้งนะครับ ก็คือครั้งเนี่ยครั้งหนึ่งก็ประมาณ สองพัน บาทนะครับอยู่ที่ว่าเราเป็นหนักเป็นเบากระดูกสันหลังเคลื่อนหรือการรักษาไปดีขึ้นมากน้อยแค่ไหนตอบโจทย์มากแค่ไหนถ้าเป็นเยอะก็ประเมินที่สามครั้งห้าครั้ง นะครับประเมิน สามถึงห้า ครั้งก่อนนะครับถ้า สามถึงห้า ครั้งทำไปรักษาไปแล้วดีขึ้นไหมก็พิจารณาถ้าดีขึ้นก็ควรที่จะรักษาต่อเนื่องจนกว่าอาการจะดีขึ้นเยอะๆหรือจนเป็นที่น่าพอใจของคนไข้แล้วก็ให้เราประเมินดูนะครับบางครั้งครั้งแรกบางคนยังไม่ค่อยเห็นผลบางคนมาเห็นผลครั้งที่สองที่สามเริ่มดีขึ้นชัดเจนแบบนี้นะครับคืออย่างน้อยประเมินสักสามครั้งถ้าสามครั้งแรกไม่ดีขึ้นหรือห้าครั้งแรกไม่ดีขึ้นก็ต้องเปลี่ยนวิธีในการรักษานะครับในการเปลี่ยนที่อื่นเปลี่ยนคลินิกอื่นเปลี่ยนวิธีอื่นในการรักษานะครับ แต่ถ้าทำแล้วดีขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับแสดงว่ามาถูกทางแล้วแล้วก็รักษาไปจนจนเราพอใจเลยครับว่าดีขึ้นแต่ช่วงแรกๆแนะนำก่อน สามถึงห้า ครั้งแรกควรมารักษาให้ต่อเนื่องอาทิตย์ละครั้งสองอาทิตย์ครั้งอย่าเกินเดือนนะครับหรือเดือนละครั้งถ้าเป็นไม่เยอะในกรณีเดือนละครั้งนี่เป็นไม่เยอะถ้าเป็นเยอะและอาทิตย์ละครั้งเป็น เป็นเยอะอาทิตย์ละครั้งหรือสองอาทิตย์ครั้งอย่างมากสองอาทิตย์ครั้งแล้วก็ลองสังเกตดูว่ารักรักษาไปอาการมันดีขึ้นไหมเบาขึ้นไหม อืมอาการปวดลดลงไหมอาการชาลดลงไหมขามีเรี่ยวมีแรงมากขึ้นไหมนะครับถ้ามันดีขึ้นแล้วเนี่ยใน สามถึงห้า ครั้งเราก็ควรที่จะรักษาต่อเนื่องจนกว่าอาการจะดีขึ้นหมอก็ตอบไม่ได้เนาะว่าควรรักษากี่ครั้งบางคนจะถามว่าหมอต้องรักษากี่ครั้งก็บางครั้งตอบไม่ได้แล้วแต่อาการหนักเบาของแต่ละคนบางคนเสื่อมเยอะเสื่อมมากบางคนเสื่อมเยอะจนเดินแทบไม่ได้ขาอ่อนแรงขาลีบบางคนเสื่อมนิดเดียวเป็นนิดเดียวมีแค่อาการปวดอาการชาไม่ค่อยมีแบบนี้มันก็รักษา รักษาจำนวนครั้งที่แตกต่างกันไปแต่การรักษาจะคล้ายๆกันนะครับก็คือมีการกรอกเลือดกรอกโลหิตอบโคมไฟร้อนนวดกดจุดแก้อาการนวดดึงดัดกระดูกสักยาสักน้ำมันพวกนี้นะครับ แต่การรักษาที่จะเห็นผลมันก็อยู่ที่ว่าอาการเป็นหนักเป็นเบาความเสื่อมอายุ การทำงานในแต่ละแต่ละวันแต่ละคนไม่เหมือนกันนะบางคนทำงานหนักหลีกเลี่ยงไม่ได้ต้องยกของหนักเป็นประจำยกนั่นยกนี่หรือนั่งขับรถเป็นเวลานาน ส่งของหรือบางคนต้องทำงานหนักๆหรือบางคนไม่ได้ทำงานบางคนมีเวลาดูแลตัวเองแบบนี้มันก็จะดีขึ้นส่งเสริมส่งเสริมในการรักษานะครับบางคนแบบอ่ารักษาไปมีการกายบริหารที่ดีมีคำแนะนำที่ดีดูแลตัวเองดีไม่ไปยกของหนักๆไม่ไปก้มนานๆมีการออกกำลังกายยืดเหยียดเสริมสร้างความแข็งแรงมีความขยันมีวินัยในการดูแลตัวเองประสิทธิภาพในการรักษามันก็แตกต่างกันนะครับทั้งนี้ทั้งนั้น อยู่ที่อาการแต่ละคนนะครับแต่ถ้าเป็นไม่เยอะเนี่ยเรามาลองก่อนก็ได้ครับครั้งแรกว่าดีขึ้นไหมดีขึ้นเราก็ลองดูว่าอ่าการดีขึ้นมันอยู่ได้กี่วันกี่สัปดาห์กี่เดือนอะไรแบบนี้หรือมันเป็นมากเป็นน้อยก็แล้วแต่เราประเมินส่วนใหญ่ผมจะไม่นัดไม่ได้นัดเป็นกิจจะเพียงแต่ให้คำแนะนำว่าถ้าเป็นเยอะก็ ทำ สามถึงห้า ครั้งก่อนนะครับถ้า สามถึงห้า ครั้งแล้วมันไม่ดีขึ้นเลยไม่มีอะไรดีขึ้นเราก็ควรที่จะเปลี่ยนวิธีการรักษาไม่ใช่ว่าจะพอรักษาไปแล้ว สามสี่ห้า ครั้งเหมือนเดิมก็ต้องเปลี่ยนเนาะนะครับให้เราสังเกตดูด้วยนะครับหรือบางครั้งบางคนมันเป็นเยอะจริงๆแล้ว อาจจะต้องไปพบแพทย์แผนปัจจุบันไปผ่าตัดอะไรแบบนี้ นะครับก็ลองพิจารณาดูนะครับก็สรุปแล้วทำประมาณครั้งละประมาณ สองพัน บาททำประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งแล้วแต่อาการหนักเบาว่าต้องทำกี่ครั้งนะครับใครเป็นน้อยเป็นเบาก็ไม่ต้องทำเยอะไม่ต้องทำไม่ต้องทำหลายครั้งถ้าเป็นเยอะเป็นหนักก็ควรที่จะทำหลายครั้งรักษาต่อเนื่องแบบนี้ที่จะเริ่มเห็นผลประเมินที่สามครั้งหรือห้าครั้งแรกนะครับถ้า มันไม่ดีขึ้นต้องเปลี่ยนการรักษาถ้ามันดีขึ้นในสามครั้งแรกห้าครั้งแรกแล้วก็ควรรักษาต่อไปเรื่อยๆจนมันดีขึ้นเป็นที่น่าพอใจนะครับหรือพอเราพอใจเราก็โอเคนานๆเรามาทำทีก็ได้เป็นการ maintenance เป็นการบำรุงซ่อมแซมต่อไปนะครับผมโอเคฝากไว้ด้วยนะครับผมหมอเบนซ์นวดดูแลกระดูกอุบลครับ